สกิน collab สุดพิเศษของ RoV กับ Hunter x Hunter ก็ประกาศมาชัดเจนแล้วนะครับ ว่าจะเป็นตัวของ นาคอส แรด เอนโซ ฟลอเรนติโน เฮ้ย แต่เรายังเล่นตัวพวกนี้ไม่เป็นเลยอะจะทำยังไงดี ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนการ combo หลักๆ ของตัวละครพวกนี้ให้เอง ถ้าพร้อมแล้วล่ะก็ไปดูกันเลยครับ ใหม่ บริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ golden termgame com เติมเกมราคาประหยัดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยสโลแกน เติมได้ เติมดี เติมไม่มีอั้น เติม Rov ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้น อยากเติมเกมแบบถูกคุ้ม ต้องแอดไลน์มาที่ golden termgame และอย่าลืมติดตามโปรโมชั่นคุ้มๆ จากเพจ Golden เติมเกมกันด้วย ใครที่มองหาร้านขาย ไอ ดี เกม Rov ต้องเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด ที่มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน ปลอดภัยไม่มีการโกง ใครกำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare เจ๋งๆเพียบ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ สามารถรับชมคลิปสอนเจาะจงตัวละครแบบเต็มๆ ได้ในรายการเชี่ยวเดี๋ยวชาญนะครับ มีบอกแบบละเอียดเลย ไม่ว่าจะเป็นความสามารถของแต่ละ skill การออกไอเทมต่างๆ การ combo เทคนิคต่างๆ rune พลังแฝง สามารถเข้าไปดูได้ใน playlist เลยนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกกับกรที่จะมาเป็น skin ของแรด combo แรกจะเป็น combo แบบเบื้องต้นนะครับ เริ่มจากการใช้ skill สองตอดเลือดศัตรูให้เลือดศัตรูเหลือประมาณครึ่งหลอด หลังจากนั้นเข้าไปกด skill หนึ่งงัดศัตรูตามด้วยการกด ulti แล้วกดโจมตีธรรมดาเพื่อใช้ passive ของแรดครับ combo ต่อมาก็คือ combo ลากเข้าป้อม เริ่มแรกก็เหมือนกันเลยครับ คือการใช้ skill สองเพื่อ slow ศัตรู จากนั้นให้เราใช้ skill หนึ่งงัดบวก flicker ให้ตัวเราไปอยู่ด้านหลังศัตรู แล้วกดตีธรรมดาเพื่อใช้ passive ไถกลับมา ตามด้วยการกด ulti ไถอีกรอบศัตรูก็จะหนีออกมาได้ยากแล้วครับ combo ที่ สาม จะเป็น combo หล่อเท่ act สาวตึงๆ เริ่มจากการใช้ skill สองต่อเลือดศัตรูไปเรื่อยๆ สักประมาณครึ่งหลอด หลังจากนั้นให้เราใช้ ulti บวก flicker เข้าไปเซอร์ไพรส์ศัตรู ตีธรรมดาเพื่อใช้ passive ต่อ ซี ซี และกด skill หนึ่งปิด job เลยครับ ตัวต่อมากับคีรัวที่จะมาเป็น skin ของนาคอสมาที่การ combo แรกนะครับกับ combo เบื้องต้น การ combo เบื้องต้นจะมี สอง แบบนะครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆเลย แบบที่ หนึ่ง จะเป็นการเข้าแล้วออกเลย ใช้ในกรณีต่อเลือดศัตรูเฉยๆ ไม่เน้นคุกวงใน เริ่มจากการใช้ skill สองพุ่งไป ตามด้วย skill หนึ่งเข้าไปงัดศัตรู กดตีธรรมดาฟาดหนึ่งครั้ง แล้วกด ulti ส่วน skill หนึ่งรอบที่สองเราจะเก็บไว้พุ่งออก แบบที่ สอง จะเป็นการเข้าไปไล่ศัตรูแบบคุกวงในใส่สุด เริ่มจากการใช้ skill สองพุ่งเข้าไป ใช้ skill หนึ่งเข้าไปงัดตีธรรมดาฟาดหนึ่งครั้ง ใช้ skill หนึ่งรอบที่ สอง ตามด้วย ulti เพื่อให้พลังแฝง Devil เด้ง ทีนี้ skill หนึ่งกับ skill สองมันก็จะ cooldown ใกล้เสร็จพอดี ก็สามารถ combo ต่อได้เลยครับ skill สองตี skill หนึ่งไล่ตีต่อ คอมโบต่อมาก็คือคอมโบตามสุดยันบ่อ มันก็ไม่เชิงเป็นคอมโบนะครับ แต่มันจะเป็นการใช้ skill เข้าไปหาศัตรูแบบรวดเร็ว และสามารถ act ได้ด้วย เราจะเริ่มจากการใช้ skill หนึ่ง ตามด้วย skill สอง และ skill หนึ่งรอบที่ สอง และตีธรรมดาฟาด หนึ่ง ครั้ง และกด ulti คอมโบนี้เอาไว้ไล่ศัตรูตอนเลือดน้อยๆก็ได้นะครับ ตัวที่ สาม กับฮิโซกะที่จะมาเป็น skin ของฟลอเรนติโนคอมโบที่ หนึ่ง คอมโบเบื้องต้น จะเป็นคอมโบ basic ที่ทุกคนต้องหัดให้เป็นก่อนนะครับ ถึงจะไปต่อคอมโบอื่นได้ ผมแนะนำให้เริ่มจากการรำแบบปล่อยปุ่มอนาล็อกก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าลากปุ่มเดิน มือใหม่อาจจะเดินมั่วได้ เริ่มจากการใช้ skill หนึ่งปาดอก และกดตีธรรมดาใช้ passive ต่อด้วยการกด skill สองทันที ให้ทำการโยกอนาล็อกปุ่มเดินไปหาดอกทันที กดตีธรรมดาและ skill สองทันที แล้วก็ทำวน loop ไปจนครบดอกเลยครับ trick สำคัญคือเวลาตีธรรมดาหรือตอนจิ้ม passive ให้กด skill สองทันที แล้วลากอนาล็อกเดินไปหาดอกต่อไปทันที เพื่อความไวในการรำต้องทำคอมโบนี้ให้ชินก่อนนะครับ การคอมโบต่อๆไป จะต้องคุ้นชินกับการรำและการใช้อนาล็อกเดินให้คล่องก่อน คอมโบต่อมาคอมโบรำสี่ดอก เริ่มด้วยการปา skill หนึ่งแล้วกดตีธรรมดาทันที ตามด้วย skill สอง โยกไปเก็บดอกด้านหลัง ตีธรรมดา skill สอง แล้วก็รำจนครบดอกเหมือนเดิมครับ ต่อมาคือคอมโบแบบไม่มี passive เริ่มจากการปาดอกเหมือนเดิมครับ หลังจากนั้นให้กด skill สองทันที จะมีดอกหนึ่งตกที่ตัวเรา ให้กดตีธรรมดาหนึ่งครั้งและ skill สองทันที แล้วก็ลากอนาล็อกไปหาดอกต่อไปทันที แล้วก็รำจนครบดอกเลยครับ คอมโบต่อมาคอมโบโยก creep ไปรำ ให้เราใช้ passive พุ่งใส่ creep แล้วลากอนาล็อกไปหาศัตรู กด ulti แล้วก็ทำการรำได้เลยครับ อีกกรณีหนึ่งถ้าไม่มี creep ก็สามารถใช้ passive ใส่ลมได้นะครับ เริ่มจากการใช้ passive จิ้มลมหนึ่งที พร้อมลากอนาล็อกพุ่งไปหาศัตรู กด ulti แล้วก็ทำการรำได้เลยครับ และตัวสุดท้ายคุลาปิก้าที่จะมาเป็น skin ของ เอนโซ คอมโบแรกจะเป็นการคอมโบแบบเบื้องต้นครับ ก่อนอื่นเลย ต้องจำข้อนี้ไว้ก่อนนะครับ skill เสร็จแล้วตีธรรมดาหนึ่งครั้งตามเสมอ เพื่อรีด damage ของเอนโซให้มากขึ้น เริ่มจากการใช้ skill สองเกี่ยวศัตรูให้โดน ตีธรรมดาหนึ่งที ulti ตีธรรมดาหนึ่งที skill หนึ่งตีธรรมดาหนึ่งที ulti ตีธรรมดาหนึ่งทีทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนโซ่ skill สองหมดเลยครับ คอมโบต่อมาจะเป็นคอมโบดัก kill เราจะเปิดจาก skill สองเกี่ยวศัตรูให้โดน หลังจากนั้นใช้ skill หนึ่งดึงศัตรูกลับเข้ามา ตีธรรมดาหนึ่งที แล้วใช้ skill สองยกศัตรู ตีธรรมดาหนึ่งที ตามด้วย ulti และตีธรรมดาหนึ่งที ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนโซ่ skill สองหมดเลยครับ สรุปคอมโบเบื้องต้นของแต่ละตัวอีกครั้งนะครับ ตัวแรกแรดเริ่มจากการใช้ skill สองตอดเลือดศัตรูให้เลือดศัตรูเหลือประมาณครึ่งหลอด หลังจากนั้นเข้าไปกด skill หนึ่งงัดศัตรูตามด้วยการกด ulti และกดโจมตีธรรมดาเพื่อใช้ passive ของแรดครับ ตัวที่สอง นาคอส เริ่มจากการใช้ skill สองพุ่งเข้าไป ใช้ skill หนึ่งเข้าไปงัดตีธรรมดาฟาดหนึ่งครั้ง ใช้ skill หนึ่งรอบที่สองตามด้วย ulti เพื่อให้พลังแฝง Devil เด้ง ทีนี้ skill หนึ่งกับ skill สองมันก็จะ cooldown ใกล้เสร็จพอดี ก็สามารถ combo ต่อได้เลยครับ skill สองตี skill หนึ่งไล่ตีต่อ ตัวที่สาม ฟลอเรนติโน เริ่มจากการใช้ skill หนึ่งปาดอก และกดตีธรรมดาใช้ passive ต่อด้วยการกด skill สองทันที ให้ทำการโยกอนาล็อกปุ่มเดินไปหาดอกทันที กดตีธรรมดาและ skill สองทันที แล้วก็ทำวน loop ไปจนครบดอกเลยครับ trick สำคัญคือเวลาตีธรรมดาหรือตอนจิ้ม passive ให้กด skill สองทันที แล้วลากอนาล็อกเดินไปหาดอกต่อไปทันที เพื่อความไวในการรำตัวที่สี่ เอนโซ เราจะเปิดจาก skill สองเกี่ยวศัตรูให้โดน หลังจากนั้นใช้ skill หนึ่งดึงศัตรูกลับเข้ามา ตีธรรมดาหนึ่งที แล้วใช้ skill สองยกศัตรู ตีธรรมดาหนึ่งที ตามด้วย ulti และตีธรรมดาหนึ่งที ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนโซ่ skill สองหมดเลยครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากคอมเมนต์คำว่าแกงเขียวหวานด้วยครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ